อานิสงส์แห่งการถวายยา บุญที่ต่ออายุและต่อสุขภาพ การทำบุญมีหลายวิธี แต่หนึ่งในบุญที่ให้ผลโดยตรงกับสุขภาพและอายุขัย คือการถวายยาแด่พระสงฆ์ เพราะพระสงฆ์ท่านมีภารกิจในการดูแลศาสนา ต้องเดินทางและประกอบกิจวัตรทุกวัน การถวายยาจึงเป็นการช่วยให้ท่านมีกำลังกาย และดำรงพระศาสนาได้ยาวนาน ขอขอบพระคุณจากใจ ร้านยาหอมชนะลมร้อยแปดจำพวก วัดโพ ทางร้านขอขอบพระคุณอย่างสูง คุณวาสนาเกิดพรและครอบครัว ที่เมตตาอุดหนุนยาหอมชนะลมร้อยแปดจำพวก วัดโพ เพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์และมอบให้ผู้มาทำบุญที่วัดเป็นประจำ น้ำใจอันงดงามของคุณวาสนา ไม่เพียงช่วยสืบสานภูมิปัญญาไทย แต่ยังส่งต่อความหอมแห่งศรัทธา ให้แผ่ไกลถึงผู้คนรอบข้าง ถือเป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่เราขออนุโมทนา และซาบซึ้งในเจตนาดีเป็นอย่างยิ่งครับ อานิสงส์ของการถวายยา ผู้ถวายจะได้รับผลบุญด้านสุขภาพเป็นหลัก ทำให้ร่างกายแข็งแรง อายุยืน ปราศจากโรคร้ายและอุปสรรคต่างๆ เดินทางไปไหนมาไหนก็ราบรื่น ไม่มีสิ่งใดขัดขวาง และยังเป็นผู้ที่ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง เมื่อเผชิญปัญหาก็มักมีผู้ใหญ่หรือผู้มีบุญคอยช่วยเหลือเกื้อกูล การถวายยาที่ดีนั้นต้องมาจากจิตที่บริสุทธิ์ ตั้งใจช่วยเหลือพระสงฆ์ด้วยความเคารพ และเลือกยาให้เหมาะสมกับการใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน ยาที่เหมาะแก่การถวายเช่น ยาพาราเซตามอล ยาธาตุ ยาแก้ไอ ยาแก้แพ้ ยาหม่อง ยาหอม แอลกอฮอล์ล้างแผล และพลาสเตอร์ปิดแผล โดยเฉพาะยาหอมวัดโพธิ์ตำรับโบราณจากวัดโพธิ์ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียน หน้ามืด ใจสั่น และยาหม่องวัดโพธิ์หรือที่รู้จักกันในชื่อน้ำมันโอสถทิพย์ตำรับวัดโพธิ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการคลายเส้น แก้ปวดเมื่อย เป็นของดีที่เหมาะแก่การถวาย เพราะทั้งปลอดภัย มีมาตรฐาน และใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวันของพระสงฆ์ การถวายยาด้วยจิตศรัทธา ไม่เพียงสร้างกุศลต่อสุขภาพของเราเท่านั้น แต่ยังส่งต่อพลังแห่งความห่วงใยให้ผู้รับ และเป็นสะพานบุญที่ช่วยให้ชีวิตของเราราบรื่น มีสุขภาพดี มีคนเกื้อกูลตลอดเส้นทาง ขอให้บุญแห่งการถวายยาครั้งนี้ ส่งผลให้ทุกท่านมีความสุข แข็งแรง และพบแต่สิ่งดีงามในทุกวันนะครับ